สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม Chef Long คนเดิม มาแล้วครับผม เจอกันอีกแล้ว จะเจอกันเรื่อยๆ นะครับ วันนี้จะมาทำ ตับ มีใครชอบกินตับไหม ตับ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 จะกินตับ ตับเนี่ยเป็นเมนูที่ทำยากเหมือนกันนะฮะ ทำยังไง ไม่ให้ แข็ง ผัดออกมา ไม่ให้เลือดออก ไม่ให้สุกเกิน กำลัง หวานหวาน นะครับ เพื่อไม่ต้องเสียเวลาไปดูกันเลย ดีกว่า ตับซื้อกลับมาเพราะว่าผมไม่ต้องการจะหั่นให้ดูเพื่อจะเสียเวลานะครับผม ตับหั่น เรียบร้อยแล้ว หั่นความหนาขนาดนี้นะฮะ นะครับ หั่นเสร็จแล้ว สำคัญที่สุด ตับเนี่ยมันมี ตรงผิวมันหนังมันนะต้องตัดออกก่อน นะตัดออกมันก็จะไม่เหนียว นะครับ ตัดออกเราล้างน้ำหลายๆครั้งก่อน หลังจากนั้นอย่างน้อยล้าง สัก 5-6 ครั้งอ่ะปล่อยน้ำ จน เห็นมันเริ่มใสอ่ะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นคลิปหลายคลิปเนาะ หลังจากนั้นผมก็จะใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ ผงหมักเนื้อแต่อันนี้ผมใส่ผงหมักเนื้อนะครับ เพื่อจะหมักอีกทีหนึ่งก่อนแต่ตอนนี้ผมจะล้างออก นะครับล้างออกก่อนเดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมทำยังไงขั้นตอน ตอนนี้ผมล้างน้ำเปล่า นะครับก็น้ำยังขุ่นอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ขมมากนะครับผม นะไม่ขุ่นมาก โอเค ล้างอีก ตักน้ำล้างอีก ตักน้ำล้างอีก คือขั้นตอนพวกนี้มันยุ่งยาก นะครับเนี่ยอันนี้ยัง มีหนังมัน ต้องและเอาออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นเหนียว นะ ไม่เหนียว ล้างแป้ง ผมใส่แป้งใส่น้ำตาลใส่ เกลือใส่ผงหมักเนื้อ ลงไปหมัก นะครับตอนนี้ล้าง นะ ยังไม่เสร็จนะครับขั้นตอนยังมีนะครับ นี่คือน้ำส้มนะฮะน้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีนะครับ ทำไมถึงต้องใส่น้ำส้ม เพื่อจะ ให้ รูมันอะรูขนมันอะ ตันหมดตายเขาเรียกว่า จะไม่ให้ เวลาผัดออกมาเนี่ย มันจะไม่เลือดออก นี่คือเคล็ดลับนะ เคล็ดลับนะครับ เพื่อนๆต้องไปลองดู นะครับ นะ นี่ เนาะมันจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวทีนี้เราก็ล้างออก น้ำส้มหมักก็ประมาณชั่วนาน1 นาที แค่นั้นเอง1 นาทีให้มันเปลี่ยนสี โอเค นะแล้วก็ล้างออกเลยทีนี้ ล้างออกเลย
อยู่นี่ นี่อย่าลืมส่งคนไป กินข้าวกับ
อันนี้อีกขั้นตอนที่สำคัญนะครับ นี่ หลังจากที่ ใส่น้ำส้มแล้วก็ล้างแล้วทีนี้ เราก็ต้องมา ซับน้ำ นะครับ ซับน้ำ ซับน้ำก่อนนะ อันนี้คือจุดสำคัญ ไม่แตกหรอกนะ ในระหว่างรอ เราก็อธิบาย นะครับ เครื่องมีกระเทียมสับ ทุบกระเทียมทุบ ต้นหอม คุณอยากจะใส่เห็ดฟางเห็ดอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ พริกไทยดำ พริกไทยดำ ที่สับเป็นตำไม่ต้องละเอียดมากเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับ นะครับ เจียง นะผมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ตับ กลับมานะ หั่น อย่าหั่นบางเกินนะครับ หั่นหนาหน่อย นะหลังจากหั่นหนา ที่ต้องการปุ๊บ เราเอาไปแช่น้ำ ล้างแป้งมันตามที่ YouTube ของคนอื่นที่เขาทำกันแหละล้างจนให้ สีมันเริ่มจืดปุ๊บ เราก็ใส่ ผงหมัก ผงหมักเนื้อถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใส่ก็จะเพื่อให้มันนุ่มขึ้นผงหมักเนื้อ นะเกลือน้ำตาล นะครับแล้วก็แป้งมัน แล้วก็เอาไปหมัก หมักไว้สัก3 ชั่วโมง นะครับเข้าตู้เย็นเลย แล้วก็เอาออกมาล้าง นะตามขั้นตอนที่ผมเมื่อกี้เลย ล้างจนน้ำ ไม่มี สายแล้ว ทีนี้เรามาใส่น้ำส้ม น้ำส้มประมาณ1 นาที ใส่น้ำส้มลงไปคลุกให้มันเข้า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  แล้วดูมันสีเริ่มสีขาวนะประมาณ1 นาทีเราก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ล้างคลุกเคล้าด้วยกัน นะ ไป ทั้งนั้นประมาณ2 นาทีแหละ แล้วก็ล้างน้ำออกเลย ตอนนี้ก็คืออย่างนี้ นะครับ ทีนี้ จริงๆเก็บไว้นานหน่อยก็ได้แต่ว่าด้วยเวลาเรานะถ้ามัดไว้สัก1 ชั่วโมง นะครับ ถ้าอยู่บ้านถ้าไม่มีผ้าก็เอากระดาษซับหน่อย ให้มันมากที่สุดอะเนาะ มันมีรสชาติแล้วนะ ทีนี้เรามา เริ่มผัดนี่ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันก่อน ชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนะฮะ ชิ้นโตๆอร่อยๆนะครับผม หลังจากนั้นเราต้องมีกระเทียมเจียว เดี๋ยวเอากระเทียมเจียว เราต้องเจียวกระเทียมเจียวด้วยนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ โอเค ตอนนี้เรามาเจียวกระเทียมตัวนี้ก่อน ผัด เจียวมันก่อน หน่อยนึง ไม่มีอะไรมากมาย ง่ายทำมันง่ายนะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ พอละเหลือง นะ พออย่างนี้โอเค นะทีนี้ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากนะมาดูใกล้ๆ นะครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญ มาดูใกล้ๆขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญน้ำมันไม่ต้องร้อนมากเราอย่างนี้ประมาณ ดูตะเกียบ เนาะ เริ่มมีขึ้นมาฟองขึ้นมา ร้อนมากไม่ได้นะฮะ ร้อนมากเดี๋ยว ตับมันจะนี่ ใส่ลงไป นะ ใส่ลงไปแช่ นี่จุดนี้สำคัญมาก อันนี้สำคัญมากนะฮะ สำคัญที่ ความร้อนน้ำมัน อย่าไปให้ร้อนมาก โอเคเราดูสี เราลองจับดู นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจ มีวิธี นะครับใช้วิธี นะกรรไกรตัด นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเห็นนะกรรไกรตัด กรรไกรตัด นะอันนี้โอเคละ ขนาดนี้โอเคละ เอาขึ้นเลย ทีนี้เรามาทำกันเลย นะครับ ก็ในกระทะมีน้ำมันอยู่แล้วเอามาดูใกล้ๆ นะ เราใส่พริกไทยดำไป ช้อนหนึ่งพอ ทีนี้ ใส่น้ำมันหอย นะครับ คนที่ชอบกินหวานก็น้ำตาลหน่อย จริงๆตับมันก็หวานอยู่แล้วนะ ซีอิ๊วขาว นะครับ ขนอนี่หน่อย โอเค นี่สำคัญ นะครับ ดูนะฮะเนี่ยนิ่มๆนุ่มๆยังไม่สุกนะ ทีนี้ เราคลุกใส่เลย คือกระทะมันร้อนอยู่แล้ว ถ้าอยู่บ้านอาจจะเปิดไฟนิดหน่อย อยู่นี่ไม่ต้องเปิดไฟนะครับ นะ ถ้าคุณ กลัวมันไม่สุก คุณกลัวเขาไม่สุกไหมไอ้นี่คุณก็ตัดออกดูนี่เห็นไหม เนี่ยไม่มีเลือดเลยเห็นไหมกำลังสุกแล้วนะฮะ เราก็ตามด้วย กระเทียมเจียว ตามด้วยกระเทียมเจียว เดี๋ยวใส่จานก่อน คือ ขั้นตอนผัดอ่ะมันไม่ คือถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากนะครับ มันก็อยู่ที่ว่า ควบคุมไฟ เนาะ เห็นไหมฮะ ผัดออกมาไม่มีเลือดเลยนะ เพื่อนๆไม่มีเลือดน้ำออกมานะ เนี่ย ดูได้เลย ปีใหม่นี่ ลองทำสักจานดู นะ ต้องชิ้นใหญ่อย่างนี้ถึงอร่อย ตับ นะ แล้วก็มันมี ก็ กิน นุ่ม พอดีสุกเลย เห็นไหม แล้วนุ่มด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมไป ทำดู ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับ